กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระสมเด็จทุกท่านครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับนะกับร้านน้องโบว์บารมีพระเครื่องครับในยามอ่าบ่ายๆนะครับผมสนใจรายการใดครับพี่ติดต่อสอบถามครับร้านน้องโบว์บารมีพระเครื่องนะครับผมศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code ได้ครับพี่ขอลิงก์ขอไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับสนใจรายการใดติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับพี่นะจุดสังเกตนะครับง่ายๆอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับนะเป็นชุดเบญจภาคีนะครับพี่อ่าสวยๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตนั่นไฟนิดนึงนะพี่นะ นี่ครับผมอ่าหมายเลขหนึ่งครับพี่หมายเลขหนึ่งอ่าหมายเลขหนึ่งเป็นพระ นี่ครับ ผงสุพรรณนะครับนะเป็นพระผงสุพรรณนะครับองค์นี้เนื้อมันดีนะครับพี่นะดูตามซอกนะมีคราบดำๆครับ ใบหน้าใบตาเห็นชัดนะเป็นสภาพเดิมๆเลยนะครับพี่ได้มาแบบผิวหิ่งๆวันนี้สวยๆหลายรายการนะครับพี่นะลองชมลองดูกันก่อนนะครับผมหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปครับหมายเลขสองครับหมายเลขสองเป็นพระรอดนะครับนะองค์นี้เป็นพระรอดเนื้อดินนะครับพระรอดเนื้อดินออกสี อ่าเนี่ยตรงข้างๆเนี่ยเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับพี่นะเนี่ยมีออกเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับเส้นสายคมๆนะพี่นะ นี่นะครับนะเส้นคมเลยพี่ดูดิ นะครับเส้นคอนะครับนี่เส้นคอเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่เส้นคอเส้นหูคมชัดนะครับ สภาพอากาศเป็นไงกันบ้างครับพี่หนาวไหมครับ แต่ละพื้นที่นะครับผมนะพูดคุยกันได้อ่าเส้นร่องนิ้วนี่เห็นเป็น นะครับนะเส้นนิ้วเลยนะครับพี่นะเส้นนิ้วเลยนะครับ หมายเลขสองนะครับพี่พระรอดนะครับผมพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับต่อไปหมายเลขสามครับ หมายเลขสามเป็นพระคงนะครับนะเป็นพระคงลำพูนครับองค์นี้เนื้อออกสีมีความเข้มนะครับนะตรงนี้เนี่ยดูเดี๋ยวดิ นะครับสภาพโดยรวมเนี่ยเป็นผิวแบบผิวหิ่งๆนะไม่ค่อยสัมผัสเลยนะครับพี่ไม่ค่อยโดนสัมผัสเลยนะครับ นี่นะครับนะเส้น นะครับเส้นใต้ฐานคมๆเม็ดบัวกลมๆเลยนะพี่ดูดิเม็ดบัวนะครับนี่ใต้ฐาน อ่านะครับดูตามซอกนะครับพี่นะก็มีคราบกู่คราบไข่นะครับพี่ ตรงนี้จะมีแบบเป็นแบบอะไรติดๆหน่อยนะครับพี่นะดำๆรอยดำๆใบหงใบหูเส้นใบโพคมชัดนะครับ หมายเลขสาม ต่อไปครับหมายเลขสี่ครับ อ่าหมายเลขสี่เป็นพระนางพญาครับองค์นี้เนื้อออกเขียวๆเทาๆนะครับพี่วันนี้ได้มาสองรายการนะพระนางพญาได้มาบานหลังเดียวกันเลยพี่นะครับองค์นี้หมายเลขสี่นะครับพี่นะ ชอบองค์ไหนปิดองค์นั้นนะครับพี่นะดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจนะครับนะจะส่งพัสดุนะครับน้องจะส่งทุกวันนะครับผมนี่ใครอยากได้เลขพัสดุทักติดต่อได้นะครับ ขอได้นะครับพี่นะน้องส่งทุกวันยกเว้นวันหยุดนะพี่นะเดี๋ยวว่าจะเป็นวัน ที่ที่ห้าหรืออะไรนะจะเป็นวันหยุดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวบางทีเขาเปิดครึ่งวันนะครับพี่ นี่ก็ขึ้นขอบสันตั้งนะครับ หมายเลขสี่ ต่อไปครับหมายเลขห้าครับนี่หมายเลขห้าออกเทาๆออกเทาๆเขียวๆออกก้านมะลินะพี่นะออกสีก้านมะลินะครับนะเส้นสายคมๆนะครับ พิมพ์คมชัดเส้นสายสังกติต่างๆนะครับ พระนางพญาพิษณุโลกนะครับนี่หลังก็เดิมๆนะครับพี่นะเดิมๆสวยๆ ก็เอาใจ ช่วยชาวภาคใต้นะครับนะให้ฟื้นฟูได้โดยเร็วนะครับพี่นะ นะครับผมให้ฟื้นฟูเร็วเดี๋ยวนี้โอ้โหภัยวิบัตินะครับพี่นะน้ำนี่สุดยอดเลย นะครับต่อไปหมายเลขหกครับ <coughs> ไวมากนะพี่นะไม่มีอะไรเตือนนะครับน้ำนี่โอ้โหสุดยอด ขึ้นแบบขึ้นทีนี่ขึ้นอย่างเยอะนะครับ ขอให้ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็วๆนะครับพี่ๆเอาใจช่วยนะครับ นี่ครับองค์นี้ครับพี่หมายเลขหกนะครับหมายเลขหก ต่อไปหมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ดเป็นเกศชโยนะครับนะเป็นเกศชโยฐานอ่าองค์นี้เป็นฐานเจ็ดชั้นอกตันนะครับนะฐานเจ็ดชั้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนะฐานเจ็ดชั้นอกตัน นิยมนะครับองค์นี้เดิมๆเลยนะครับพี่ นี่ครับ เดิมๆหลังยุบยุบย่นย่น อย่างนี้อากาศหนาวๆช่วงเช้าๆก็จะเย็นหน่อยนะพี่นะนี่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเนาะ น้องก็ยังไม่ดีเลยพี่นะครับนะเสียงพอเริ่มมาหน่อยนะครับตรงนี้หมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับนะพิมพ์ใหญ่อกวีครับหมายเลขแปด หลังก็เป็นหลุมเป็นรูนะครับนะนี่เป็น รอยแบบยุบยุบยับยับนะครับพี่นะไม่เรียบ เนื้อหาดีครับพี่มวลสารหนึบนุ่มสวยเลยนะ นะครับ หมายเลขแปด ต่อไปครับหมายเลขเก้านะองค์นี้หมายเลขเก้านะครับนะ นี่ครับหลังก็จะเป็น ลายกระดานนะครับนะเป็นลายกระดานแล้วก็จะมีเนี่ยนะครับนะเหมือนรอยแบบยึดตัวกันนะนะครับนะมวลสารยึดตัวกัน เนื้อเก่าเน่าดีนะครับนี่ นี่ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นแบบอย่างนี้หน่อยนะพี่นะเนี่ยเป็นรอยยุบเป็นรอยเนินหน่อย นะครับตรงนี้มวลสารเม็ดเบิ่มเลยเนี่ย หมายเลขเก้าครับ ต่อไปครับหมายเลขสิบ อ่าองค์นี้หมายเลขสิบนะครับผมนี่ก็จะมีคราบไข่ขึ้นบางๆนะครับพี่องค์นี้ เนื้อหามวลสารละเอียดดีนะครับองค์นี้เป็นฐานแซมนะพี่นะเป็นฐานแซม นี่ครับฐานแซมมีหูนะพี่นะฐานแซมมีหูนี่ครับ เขาจะมีหูเล็กหูใหญ่นะพี่นะ องค์นี้หูเล็กนะครับ แต่หูใหญ่เขาก็จะยาวนะครับพี่นะจะยาวลงมานี้ ฐานแซม หมายเลขสิบครับผมตรงนี้ครับ หลังสวยดีนะพี่นะ หลังสวยเดิมนะครับ นะหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเอ็ดครับ อ่าองค์นี้หมายเลขสิบเอ็ด เนื้อหนึบเหนียวดีนะครับพี่องค์นี้หมายเลขสิบเอ็ด เนื้อช่ำๆเลยแต่ผิวผิวเนี่ยจะเป็นผิวแบบว่าคราบแป้งโรยพิมพ์แล้วก็จะมีคราบฝุ่นเนาะพี่เนาะเนี่ยครับจะคราบฝุ่นตาม ซอกตามร่ององค์นี้ก็จะมีขึ้นเป็นขอบนะครับนะเป็นขอบกระจกเนี่ยครับ พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับ นะครับผมนี่ใครว่างเว้นนะครับจากภารกิจเนาะหมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่ต่อไปหมายเลขสิบสอง ว่างเว้นจากภารกิจช่วงบ่ายๆนะครับนะ เข้ามารับชมกันนะครับพี่องค์นี้สวยดีนะครับเนื้อหา อ่าขาวๆนะครับนะสีขาวๆ นะครับผมนี่เนื้อสวยๆนะพี่นะเนื้อสวยๆ หมายเลขสิบสองครับพี่ๆครับตรงนี้ครับ ต่อไปครับหมายเลขสิบสามครับอ่าหมายเลขสิบสามองค์นี้เนื้อแบบเหมือนเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเป็นเม็ดติดต่อกันเลยนะครับพี่นะเหมือนเป็นเม็ดเป็นเม็ดต่อต่อกัน นะครับสวยมากนะครับพี่นะเป็นผิวที่ว่าผิวหิ่งๆนะค่ะขอบข้างดำๆนะครับเป็นผงฝุ่นผงอะไรนะครับเนี่ย <coughs> สวยมากนะครับผม หมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสามนี่พี่ดูเนื้อดิอ่าเนื้อเขาจะเป็นแบบเป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ดเม็ด นะครับส่องเนี่ยดูเหมือนเป็นเม็ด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 ต่อๆกันนะครับนี่อ่านี่ หมายเลขสิบสามนะครับผม ต่อไปหมายเลขสิบสี่ครับ <coughs> อยากชมตรงไหนนะพี่นะอยากชมตรงไหนจุดอะไรตรงไหนนะครับพี่นะสอบถามได้นะครับพี่สอบถามได้ นะครับน้องถ่ายรูปภาพให้ได้นะครับพี่ แต่ถ้าจะถ้าออกนอกนอกนอกบ้านไปแล้วนี่จะต้อง ใช้เวลานิดนึงนะพี่นะรอกลับมาบ้านน้องๆจะถ่ายให้นะครับนี่หลังก็สวยนะครับนี่หลังเป็นหลังเดิมๆเลยพี่ นะครับเห็นเป็นเส้นริ้วๆๆคมๆเลยครับผม
ไม่นึกว่าข้างในมันจะหมด ถูกน้ำท่วมเต็มหมดนะครับคือท่วมท่วมล้นท่วมท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์เกินนะครับผมแล้วก็สองได้รับกระทบคือ รถโดนกระทบ ของในรถทุกอย่างที่ของมีค่าเล็กๆน้อยๆหายหมด ทุบกระจกครับ
หมายเลขสิบสี่นะครับผมองค์นี้
อ่าไม่แตกครับแต่เขาย้ายคนผมไป อ่า
หมายเลขสิบห้า
มีหนึ่งพระนะครับพระเลี่ยมทององค์เล็กที่แขวนอยู่หน้ารถนะครับ
นะครับองค์นี้หมายเลขสิบห้านะครับ
แล้วก็เอกสาร
องค์นี้ริ้วรอยเหมือนขึ้นแบบมีใบหน้าใบตาเลยพี่ดูดิ
เอกสารต่างๆที่มีส่วนของกระเป๋าเพราะผมมีธุรกิจก่อสร้างเล็กๆน้อยๆก็หายไป
นะครับเหมือนใบหน้าใบตาเลยนะ
แล้วก็มีกระเป๋าของคุณผู้หญิง
จะเป็นรอยยุบๆไหมเอ่ยนะครับ
ที่มีพวกแหวนใส่เล็กๆน้อยๆที่ประดิษฐ์ไปแล้วก็
เนี่ยพี่ดูดิ นะครับเนื้อแบบผิวแบบฝุ่นกัดเลยนะ เนี่ยไปดูตามซอกเลยฝุ่นเลย
สมานทั้งหมดเฉพาะตัวผมนะครับโดนกระทบตั้งแต่ร้านป้าไหม
หมายเลขสิบห้านะครับ
แล้วก็ที่บ้านที่บ้านยกสมานบ้านเลขที่สิบสี่
ต่อไปหมายเลขสิบหกครับพี่หมายเลขสิบหกนะครับนี่องค์นี้ฐานแซมมีหูนะหูยาวเกือบถึงบ่าเลยนะพี่
ที่อยู่ชั้นสองนั้น น้ำอยู่ชั้นสองนั้นประมาณสองเมตร แล้วก็รถ รถตรงนี้เฉพาะตรงนี้เสียหายคือ
นะครับนี่หูยาวเกือบถึงบ่าเลยเกือบติดเลยนะพี่
จมน้ำและก็โดนทุบโดนขโมยของหนึ่งคัน
อ่านะครับนี่เกตทะลุซุ้มนะครับฐานแซม
ไอ้ล้อนี้ไม่ได้หายจากน้ำท่วมแน่
คือน้ำมันคงไม่ได้มาซัดไอ้ตัวน็อตอย่างนี้หรอกครับ
ๆค่ะ
มันต้องมีคนถอดแล้วเอาไป
อืม
เนี่ยดูดิฮะถอดกองไว้แบบนี้แล้วเอาล้อแกไป
อืม
ค่ะ
แล้วไม่ได้แค่คันเดียวนะหลาย
นะครับ
หลายคัน
คันนะ คุณผู้ชม
เนื้อแตกๆนี้สวยมากนะพี่นะ
หลายคันนะ อันนี้ยังไม่รวมกับโจรที่มันไปเข้าบ้านอีกนะ จนกระทั่งตอนนี้ชาวบ้านชาวช่องเนี่ย ไม่กล้าออกไปไหนแม้กระทั่งคนเนี่ยกู้ภัยเนี่ยเอาอาหารไปให้อาสาสมัครเอาอาหารไปให้ไม่กล้าออกมาจากบ้านไม่กล้าลงไม่กล้าเปิดประตูกลัวโจรมันจะดันเข้าไปแล้วก็ไปปล้นเขา ตอนนี้ครับเขากลัวกันมาก
เนื้อสวยมากนะครับผม
นี่ฮะเขาไปเยอะไป
หมายเลขสิบหกครับพี่องค์นี้
ค่ะ
ต่อไปครับหมายเลขสิบเจ็ด
ยิ่งซ้ำเติม
ครับ แต่จริงๆไอ้โจรที่ไปลักของลักอะไรตั้งแต่สมัยตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ที่กรุงเทพก็มีอย่างนี้นะ
หมายเลขสิบเจ็ด
ค่ะ
ใช่ไหม
มี
เออมีมีปีห้าสี่เนี่ยผมจำได้ก็มันเนี่ยทุบขโมยของในรถไปอะไรเงี้ยมีมีตลอดเลย นะฮะ อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงนะฮะช่วงหน้ากลับมาครับ
นะครับนะองค์นี้เนื้อก็ดีนะครับพี่ดูเนื้อเนื้อนะครับนี่เนื้อสวยๆ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับนะเนื้อแบบ แบบรอยต่อรอยประสานกันนะครับพี่นะเนื้อดูนี่ ต่อกันเป็นเม็ดๆเลย หมายเลขสิบแปดครับ นะนะครับผมองค์นี้หมายเลขสิบแปด
ส่วนใหญ่ ใครที่จะไปวัดจากต่อเติมบ้าน
นะครับผมดูเนื้อนะครับพี่เนื้อสวยนะ
ลงมาแล้วบอกต่างๆรองรับ
หมายเลขสิบแปดเนาะครับเนาะ <coughs> รูปภาพไม่ชัดเจนนะ อยากถ่ายตรงไหนอยากชมตรงไหนบอกได้นะพี่นะ นี่หมายเลขสิบเก้านะครับ หมายเลขสิบเก้า ขอประทานโทษด้วยนะพี่นะ มันคันคอนะครับเนี่ย โอ้เนื้อคาบกุสวยมากนะครับพี่พี่ หมายเลขสิบเก้านะครับผมสวยๆคาบกุทั้งองค์ ต่อไปหมายเลขยี่สิบครับหมายเลขยี่สิบ พิมพ์ลึกชัดคมดีนะครับพี่องค์นี้นะครับนะเป็นผิวแบบว่า สภาพแบบ เดิมๆวางเลยนะพี่นะเดิมๆเนี่ยวางหิ้งๆไม่ได้จับเลยพี่ดูดิ จะเป็นคราบฝุ่นสีน้ำตาลนี่เกาะ เนี่ยนะครับนะดูฝุ่นเม็ดเล็กๆเล็กๆเนี่ยพี่ดู มวลสารก็จะมีให้เห็นนะพี่นะตามเนื้อนะครับหน้าเนื้อเนี่ยบริเวณนี้เนี่ย ที่เนื้อเปิดๆหน่อยมีผิวสัมผัสหน่อยนะครับนะเห็นได้ชัดนะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับผม ไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับนี่เนื้อเนื้อต่อต่อกันเลยนะพี่นะเนื้อเนี่ยดูเนื้อดิ นะครับเนื้อเขาจะเป็นแบบเหมือนเม็ดเม็ดต่อต่อกันนะพี่เนี่ยแล้วมีความหนึบความแน่นนะพี่นะความเหนียว เดี๋ยวส่องด้านหน้านะพี่นะเนื้อเขาจะโอ้โห นี่ครับเนี่ยอ่าดูเนื้อเขาเหมือนเป็นอ่า รอยประสานกันเลยนะพี่นะเหมือนเป็นรอยประสานกันเลยดูเนี่ย อ่านะครับสวยๆชุดใหม่นะพี่นะเป็นพระชุดใหม่นี่ก็เดี๋ยวก็ วันลืนวันเรื่องก็จะไปแล้วนะพี่นะวันลืนวันเรื่อง นะครับองค์นี้หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะพี่นะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสองนะครับวันนี้มีพระเครื่องมาสักประมาณ ห้ารายการนะพี่นะนี่มีหมายเลขยี่สิบสองนะครับหมายเลขยี่สิบสองเป็นเหรียญวิวนะครับนะเหรียญวิวเหรียญเก่าหลังจานนะครับ เหรียญวิวอ่าพระประถมเจดีย์นะครับนะจังหวัด นครปฐมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเนื้อเก่าเลยนะพี่นะเนื้อทองแดงเก่าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อม นี่ครับเดิมๆนะครับมีจานนะครับนี่ ห่วงเชื่อมนะครับนะห่วงเชื่อมนะครับนี่ เหรียญวิวพระปฐมเจดีย์เหรียญเก่าเมืองนครปฐมนะครับ หมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับนี่ รูปประติมากร คุณพ่อวัดบ้านแหลมนะครับนะเหรียญเก่าพิมพ์ลึกชัดเลยพี่ตรงนี้ ห่วงเชื่อมเช่นเดียวกันนะครับพี่นะได้มาหลังเดียวกันเลยนะครับผมเส้นสายคมสวยดีนะครับ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมห่วงเชื่อมสภาพสวยๆเลยพี่นะครับนะเส้นสายคมๆนะครับ หมายเลขยี่สิบสาม ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับหมายเลขยี่สิบสี่เป็นเหรียญพระครูทองสุขอินทโชโตนะครับนะนี่ เหรียญหลังยันคมชัดมากนะครับนะเป็นยันแบบอ่าเป็นร่องนะครับนะเป็นยันแบบเนี้ยเขานั่นเป็นร่องนะครับเนี่ยคมชัดมากนะครับนะอักขระยัน นี่เส้นสายต่อกันสวยเลยนะครับนะเป็นแท่งเลยตัวเป็นแท่งเลยนะครับ สองสี่เก้าแปด เป็นเหรียญห่วงในตัวนะพี่นะนี่มาดูหลังเหรียญกันนะครับนี่อ่าหลังเหรียญเรียบร้อยดีนะครับนะ มีรอยปาดตกแต่งตะไบสวยเส้นขนมงขนแมววิ่งตามตัวหนังสือเพียบนะครับ อ่ะนะครับผมหมายเลขยี่สิบสี่ ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้าครับ หมายเลขยี่สิบห้าเป็นรูปเหมือนนะครับนะรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับนะรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับจังหวัดนครสวรรค์ นะครับองค์นี้สภาพแบบใช้อ่ะนะพี่นะเป็นสภาพใช้มีสนิมเขียวขึ้น นะครับนะแล้วก็มีแบบเป็นคราบอะไรนะเขาเรียกอะไรสาเหรอ นะครับนะสาแดงๆนะครับนี่ขึ้นในเนื้อเลย เนื้อโลหะสวยเลยนะพี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนี่ย เนื้อโลหะสวยมากๆนะครับ เนื้อแบบเขียวๆหรือเหลืองๆเลยนะพี่นะฐานก็มีรอยตกแต่งตะไบนะ นี่ครับพี่
ค่ะก็มาที่ช่อง
หลวงพ่อเดิมครับหมายเลขยี่สิบห้า
ผู้บริหารของช่องสามและผู้บริหารของสภากาชาด
ต่อไปหมายเลขยี่สิบหกครับหมายเลขยี่สิบหกเป็นรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อเงินนะครับนะรูปเหมือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่นี่ดูเม็ด นะครับนะดูเม็ดนี่อ่าดูเม็ด อ่าเม็ดแร่
ของช่องสามนะคะก็มีคุณอาวิบูลย์
สวยนะครับนี่ สังกตินูนอก ด้านขวาอวบดีนะครับนี่อ่า นี่ก็ยังมีคราบดินไทยนะพี่นะเป็นคราบดินไทยคราบ หล่อแม่พิมพ์นะครับนะยังมีติดอยู่เลยนะครับพี่
แล้วก็ถ่ายภาพ ร่วมกับ
สวยๆเนื้อโลหะดีๆนะครับนี่ ตรงนี้ก็ขอบนะครับตามขอบช่อก็จะเป็นร่องเป็นรูประมาณนี้นะครับพี่ เนื้อเนี่ยออกเป็นตามุ้งเลยนะ ดูเดี๋ยวนะครับนี่นี่ดูนะครับนะตามร่องเม็ดเดือดเม็ดผุดเม็ดยุบ อ่ะลองดูนะครับผมหมายเลข ยี่สิบ หกนะครับผมหมายเลขยี่สิบหกนะครับนี่เส้นสายริ้วจีวรคมสวยเดิมนะครับ อ่ะนะครับผมวันนี้ก็มียี่สิบหกรายการนะครับพี่ๆช่วงบ่ายๆครับสนใจรายการใดติดต่อสอบถามนะครับร้านน้องโบบารมีเพิ่มเติมได้ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านโชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยตลอดทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ร่วมบริจาคเงินสนับสนุนสภากาชาด